เราจะมาขจัดคราบรากันนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ ราขึ้นเต็มเลยนะคะ ลูกค้าแฝนไว้แล้วราขึ้นที่เสื้อเต็มไปหมดเลย ดูนะคะ ลูกค้ามาจ้างขจัดนะคะ ทั้งตัวเลย ถ้าเราซักอย่างเดียวขึ้นมา ราพวกนี้มันก็จะไม่หายนะคะ มันก็จะเป็นคราบขาวๆขึ้นมาอีก เราจะต้องใช้นี่นะคะ ใช้คู่เก่งนี่นะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ไฮเตอร์มาเลจะช่วยขจัดคราบราเชื้อแบคทีเรีย คราบสกปรกฝังลึกต่างๆนะคะ ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราได้ ส่วนผสมเราจะใช้น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวหนึ่งส่วน ไฮเตอร์มาเลครึ่งส่วนนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าสี เราจะไม่ใช้เยอะนะคะ เดี๋ยวสีจะด่างหรือเพี้ยนได้ ใส่ผ่านน้ำนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็แช่ผ้าลงไป เราจะฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่ติดบนผ้านะคะ แช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ลูกค้า เพื่อฆ่าเชื้อนะคะ ดูน้ำนะคะ ลูกค้า คราบสกปรกที่หลุดออกมาจากน้ำนะคะ แช่ไว้สักประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วเดี๋ยวเราก็ไปซักปกติ เดี๋ยวจะตอนแห้งแล้วจะให้ดูนะคะ ว่าคราบราพวกนี้จะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบค่ะ
สาม
เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบรานะคะ ราหลุดออกไปหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ราที่ติดที่เสื้อหลุดออกไปหมดเลยนะคะ นี่คือผ้าแห้งแล้วนะคะ มาให้ดูนะคะ เพราะถ้าซักแล้วมันขจัดออกไม่หมด ตอนเวลาผ้าแห้งแล้วมันจะขึ้นคราบราให้เราเห็นเหมือนเดิม อันนี้หลุดออกไปหมดเลยนะคะ ใช้คู่เก่งนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเล แช่ซักขจัดคราบราคราบสีตกคราบสกปรกฝังลึก คราบสีหมองๆได้หมดเลยนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆและผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ